อ่ะพี่เบิร์ด
ครับผม
ขออนุญาตถามความรู้สึกก่อนเลยค่ะกับรางวัลบันเทิงเทิดธรรม
โอ้โห
โบไม่ตกใจหมด
คือพี่เบิร์ดภูมิใจมากนะครับที่ได้รับรางวัลนี้เพราะวันนี้เป็นรางวัลพระราชทานนะครับ ซึ่ง เรียกว่า กว่าเราจะเดินทางกันมาไกลจนถึงวันนี้ เราต่างก็รู้จักกัน ในทุกๆเรื่องแล้วนะครับเรารู้แล้วว่าการทำงานของพี่เป็นอย่างไรและการของพี่งานของพี่มันไม่ใช่งานที่ต้องทำคนเดียวครับทีมงานของพี่ทั้งทีมเลยแล้วก็พี่ว่า รางวัลไม่ใช่ของพี่คนเดียวเป็นของพวกเราทุกคนครับ
ความที่เป็นพี่เบิร์ดแล้วก็ยืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้พี่เบิร์ด รู้สึกว่าเราเป็นแรงบันดาลใจยังไงให้กับคนบ้างครับ
พี่เบิร์ดว่าคงจะต้องมีบ้างนะเป็นแรงบันดาลใจเนี่ย แล้วก็ พอถึงทุกวันนี้เนี่ยพี่เบิร์ดคิดกับตัวเองนะครับว่า ด้วยอายุอานามเราก็16อีกครั้งแล้ว
ยังหนุ่มอยู่
ก็คิดว่า คงจะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อยากจะบอกน้องๆกับ ศิลปินอาร์ติสต์ทุกคนที่เข้ามาตรงนี้นะครับว่า คนไทยน่ารักที่สุด อยู่ต้องรักเขาก่อนและอยู่จะได้ความรักนั้นกลับมาอยู่อยากได้อะไรอยู่ต้องให้ก่อนและอยู่จะได้กลับคืนมา ถ้าอยู่ได้แค่เงิน อยู่ก็จะได้เงิน แต่ถ้าอยู่อยากได้หัวใจ ตัวอย่างให้ดูครับ
คำว่าหน้าม่านคุณภาพหลังม่านคุณธรรมเป็นคำที่แบบว่า จับต้องได้มากๆพี่เบิร์ดภูมิใจกับคำนี้
ว่าภูมิใจครับเพราะว่าสิ่งที่พี่เบิร์ดอยู่เนี่ยพี่เบิร์ด อยู่ต่อหน้าผู้คนอย่างเนี้ยอยู่ต่อหน้าขายอยู่หน้ากล้องแล้วอีกทีนึงก็คือไม่มีใครเห็นพี่เบิร์ดเลยครับพี่เบิร์ดอยู่บ้าน อยู่หน้ากล้องนั่นเอง <coughs> ทีนี้ เมื่อมี ต่อหน้า และลับหลัง ที่เราต้องมีคุณธรรมอยู่ตลอดเวลาพี่เบิร์ดว่า น่าคิดมากๆแล้วก็เป็นคำที่มีคุณค่ามากแล้วพี่เบิร์ดขอ ขอบคุณมากๆนะครับที่มีรางวัลนี้เกิดขึ้นให้กับพวกเรานะครับแล้วก็ ขอขอบคุณทีมงานของไนน์เอ็นเตอร์เทนทุกคนด้วยนะครับที่คิดค้นไม่หยุดหย่อนเลยนะครับว่า คนคิดสิวะคนคิดคิดค้นได้ทั้งคู่ นะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม
การมีรางวัลการันตีมันทำให้ตัวศิลปินเองต้องคงคุณภาพไว้ยังไงบ้างครับ
การมีการันตีพี่เบิร์ดพูดให้ดังนะครับเพราะว่าหมูแล้วยังใส่ มาอีกอะ คำว่ารางวัลก็คือ เหมือนประกาศนียบัตรให้กับนักแสดงให้กับนักร้องให้กับตัว artist ว่าอยู่เก่งทางด้านนี้อยู่ดีทางด้านนี้แต่ว่านั่นก็เป็น แค่คมเดียวนะครับอีกด้านนึงก็คืออยู่ต้องทำให้ได้อย่างที่เขาหวังอย่างที่เขาตั้งใจอย่างที่เขาให้รางวัลมาครับผม
พี่เบิร์ดอยากจะบอกอะไรกับบุคคลที่เห็นพี่เบิร์ดยังคงเป็นไอดอลแล้วก็อยากจะเป็นแบบพี่เบิร์ดบ้างคะ
พี่เบิร์ดอยากจะบอกอะไรกับทุกคนที่ อยากจะบอกครับพี่เบิร์ดอยากจะบอกว่า ขอบอก อีกทีเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับว่า ต้องรักก่อน รักเขาก่อนแล้วเขาถึงจะรักเรา
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ